สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์อีกแล้วจ้ะ วันนี้ก็ได้เวลาหมอนัด ที่ว่าจองเวลาไม่ใช่หมอนัด จองเวลาหมอไปตรวจโควิดจ้ะ ตอนนี้ย่าดาวก็นั่งรถออกมาที่ไปตรวจเลยจ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปรุ่นละกันเด้อจ้ะมา ไปตรวจฝั่งนู่นจ้ะอยู่ฝั่งนู่นจ้ะไปตรวจทะเลฝั่งนู้นอีกเกาะหนึ่งก็เอ่ยครูเกนเกาะนั่นจ้ะ เราก็จะลอดเอ่อทำไปเอาพี่น้อง ย่าดาวก็นั่งรถออกมาพ้นบ้านออกมาที่ไปทั้งมหาลัยทั้งเลยโรงพยาบาลไต ลอดปากทำโรงพยาบาลจ้ะ นี่ชีวิตต่างแดนพี่น้อง คนไทยในต่างประเทศจ้ะใช้ชีวิต นั่น นะจ้ะ ไปไหนมาไหนก็ใส่เสื้อผ้าหนาปึก จ้ะดูเนาะจ้ะว่าเราจะไปลอดถ้ำทางไหนให้พี่น้องดูชัดๆกันวันนี้ ลอดถ้ำเขาทำลงไปลึกๆใต้ท้องทะเลที่ฝั่งที่ย่าถ่ายถ่ายคลิปทุกวันแหละจ้ะเราก็ไปทะลุอีกฝั่งหนึ่ง ไปดูกันจ้ะพี่น้อง อาจจะถ่ายให้ดูตอนคักๆมาจ้ะเนาะ
Det var ikke kul helg.
อ่าฮะ
Vi har god tid å krysse det.
อ่าฮะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้ามาถึงไอ้ทางเลี้ยว วงเวียนที่เขาทำใต้โรงพยาบาลจ้าจ้า ป้ายก็ก็บอกไปไปไหนไปไหนก็บอกไปจ้ะ เรา เราก็ที่ รอดไอ้ วงเวียนนี่จ้ะ เพื่อจะได้ไปเขาทำทำอยู่ฝั่งที่นอก ทางตรงไปนี่ก็คือตึก สีไอ้ม่วงสีไอ้สีส้มนะจ้ะเย็นโรงแรมโรงแรมไอ้โรงพยาบาลไอ้สีขาวนี่โรงแรมจ้ะ นี่เราก็จะเตรียมเขาทำไปโรงพยาบาลแล้วจ้ะนี่คือโรงพยาบาล ข้างบนน่ะโรงแรมของโรงพยาบาลนั่นตึกขาวนี่เราก็จะรอดทำนี่จ้ะ เขาไต่ทำแล้วไปทะลุนู้นอีฝั่งนู้นพี่น้องจักกิโลก็ลืมกูมาแง่กิโลเมตรฮะชิดกะ
To og halv.
สองกิโลครึ่งเหมือนกันพี่น้องนี่จ้ะปากทำเราเข้ามาในนี่แหละ มันเป็นสายเข่าขาเดียวนะจ้ะขาออกในอีกเส้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง เข้ามาเขาร่วมกันแล้วจ้ะ จ้ะ เราก็อยู่ในถ้ำแล้วตอนนี้วิ่งไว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 อยู่ในถ้ำนี่ ไปรุ่นเด้อจ้ะพี่น้องมันรู้ละกันจ้า อย่ามาอัปเดตให้ดูที่พี่น้องบอกว่า ให้ทำคลิปไปเรื่อยๆจ้ะกับมาชีวิตย่าดาวอยู่ไงกินไงเนาะจ้ามาดูกันจ้ะ ชีวิตประจำวันย่าดาวจ้าพี่น้องเมียฝรั่งขี่ลูกเนาะ จ้ะ นี่คือในถ้ำลงลงมาได้ นาทีไม่พึไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยจ้ะประมาณนี้ ย่าก็จะไม่ถ่ายให้ดูหมดดอกพี่น้อง มันจีนานโพดเนาะจ้ะเนาะ ทลายเลยโด่งขึ้นเลย ฟุดเนาะ ก็อุบอะไรเลยเด้ เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องมันขึ้นไวแท้ อืมแล้วย่าจิไม่นั่นให้ดูจะให้ดูขึ้นก่อนขึ้นไปเลยละก็ลองดูสักพักกัน สองกิโลนี่มันก็ต้องมีขึ้นไวแต่ว่ามันมันอยู่ขึ้นไวแท้ นี่จะขึ้นเสมอภาค มีไว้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  <laughs> โชเฟอร์ ไปตรวจพาเมียไปตรวจโควิด <laughs> เมียฝรั่งขี้โรค อาจารย์นะพี่น้องนะดูต่อกันไปจ้ะ อาจิถ่ายดูทะลุเลยก็ได้นะพี่น้องเนาะเพื่อไม่ต้องตัดต่อจะได้ดูกันจ้ะ ทำในรอดจากฝั่งเกาะทรุมเซอร์ เกาะย่าดาวนี่คือ เกาะทรุมเซอร์เจอจ้ะ แล้วเราก็จะไปทะลุ ลอดใต้ทะเลลงไปแล้วก็ที่ไปขึ้นฝั่งไอ้กลูเกน จ้ะหรือว่าอีกคนนึงก็เรียกฝั่งทรุมสตัน แต่แต่ใครจีนถนัดเรียกแต่มันก็มันย่าดาวไม่รู้ชื่อแท้ๆดอกแต่ว่าก็เรียกตามเคยเรียกจ้ะ ฝั่งไอ้เฟนไฮเซนฝั่งโบสถ์ที่สวยนั่นแหละ จ้ะ นี่ตั้งแต่ถ่ายคลิปมานี่ก็ได้ สี่นาทีแล้วจะตั้งแต่ก่อนที่เขาทำ สี่ สี่นาทีแหละ ไปดูเนาะจ้ะเนาะ ลอดอุโมงค์เมือง เกาะทรุมเซอร์ นี่ก็ตากตีโค้ง เดี๋ยวเพื่อจะได้ออกปากถ้ำคือยาว่าคือว่าที่ไก่ทะลุแล้วมั้งนี่ คือมันโล่งค่ะเออถึงแล้วจ้ะ นี่ในที่สุดก็รอดออกถึงปากถ้ำแล้วพี่น้อง อาจจะเสียงดังหน่อยด้วยจ้ะรถนั่งในถ้ำเนาะนี่จะออกมาแล้วจ้ะ ออกถ้ำออกอุโมงค์แล้วเลี้ยว จ้ะ นู่นคือฝั่งย่าดาวอยู่พี่น้องนู่นจ้ะ อะไรสโตเห็นจ้ะบ้านย่าดาวอยู่ตรงนั้น รถติดไฟแดงเต็มเลย รถติดแต่ไม่ใช่ติดแงกแต่ว่าไปช้าๆหน้าหิมะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะ นี่ฝั่งโรงพยาบาลที่เราลอดมาพี่น้อง จ้ะ โรงพยาบาลที่เราลอดมา ตอนนี้เราก็จะมาท้าทางจิ ขอไปหาหมอ หมอนี่เราก็เป็นรอนั่งรอจักแป๊บนึงดูมาก่อนเวลาหน่อยนึง ตรวจโควิดตรวจไม่นานนะจ๊ะนี่รอบที่สองของย่าดาวจะตรวจมาตรวจโควิดจ้ะพี่น้อง รอบที่สองแล้วจ้ะ Ticket du huske อ่าฮะถามคุณปู่ว่าจำแน่เธอจำได้แน่นะว่าอยู่ตรงไหน ตรวจโควิดจ้ะพี่น้องพักจะแป๊บกันจ้ะ
Ser du hvordan står det?
อืม นี่ ingenting nu. นี่จ้ะพี่น้องบนเขาดูบนยอดเขาก็เล่นสกีเล่นชี โอเค โอเคโอเค ถึงแล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วรออีกสิบประมาณสิบนาทีจ้ะเรามาถึงก่อนเวลา ไม่ที่ตรวจหลายที่อยู่พี่น้องแต่ว่าที่บางคนก็บอกว่ามีไม่ต้องรอไม่ต้องจองคิวมาตรวจได้เลยแต่มันอยู่ในเมือง แต่ย่าดาวทนไม่ได้จ้ะเพราะว่าเป็นหิมะตกถ้าอยู่ในเมืองนะ เรายืนเขาแถวรอยาวเหยียดที่เขาลงวิดีโอกันนะ ตายก่อนพอดี ตายก่อนพอดีมันหนาวอยู่เราจองคิวนี่เราจะได้คนป่วยเนาะเราจะได้อยู่ในรถมันจะได้อบอุ่นขึ้นใกล้ถึงเวลาเราก็ลงไปนี่จ้ะวันที่นั่งให้ดู อันนี้จ้ะวันที่เราจะไปตรวจนี่ตรงนี้ ที่ตึกนี่และเห็นนี่จ้ะ เราก็ไม่ต้องไปไกลเราก็รอคิวแค่นั้นถึงเวลาเราก็ไป คนก็ไล่เขาตามคิวเขาก็จองคิวนี่คือว่า หนึ่งก็ไม่อยากไปยืนรอคิว ถ้าเรารอคิวมันก็จีหนาวหน้าเพราะว่ามันหนาหิมะเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จแล้วพี่น้อง คันจมูกทิ้งไว้นานกว่าที่ก่อนอีก เสร็จแล้วจ้ะ รอบนี้มันทิ้งไว้นาน เดี๋ยวจมูกมันจะไปนับ จากศูนย์ถึงสิบเลยที่นี่ แต่ก่อนมันแค่นับ เท่าไหร่มาสามสี่ห้าถอยลงสามสองหนึ่งมาถอยมาแต่นี่มันทับหนึ่งถึงสิบเลย ทิ้งไว้ ในป่ากับควรกินว่าเที่ยวนี้ ถ้าถามก่อนว่าเราเคยมาตรวจนะ เอ๊ะจ้าที่สาม ไปกลับบ้านพี่น้องที่นี่ อีแวะร้านค้าจักหน่อยกันจ้ะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านแหละ หาทางออกกลับบ้านแล้วโอ้ โอเคจ้ะพี่น้อง ชิสเกตไอไอโบสถ์ที่มองเคยมาเนี่ยมา ย่าดาวเคยมางานศพ ญาติคุณปู่จ้ะ สวยนะ จ้ะ โบสถ์น้อยที่ละครั้งดังงึงงึงทุกครั้งที่ได้ยินเวลาก็สวดตอนเย็นนี่ จ้ะ สวยนะจ๊ะนะ นี่เราก็ออกกลับบ้านกันแล้วจ้า เจอกันใหม่